สวัสดีครับ นี่คือ insight News สิ้นสุดการรอคอย เปิดภาพหนุ่มเมย์น้องมายู อวยพรวันเกิดลูกสุดซึ้ง โตขึ้นอีกปีแล้วสำหรับน้องมายู ลูกสาวสุดที่รักของเมย์ปทิดา หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารัก พัฒนาการของน้องมายูอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล และล่าสุดวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเกิดของน้องมายู อายุครบ เก้า ขวบ โดยสาวเมย์โพสต์คลิปรวบรวมโมเมนต์ที่แสนน่ารักและอบอุ่นลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความระบุว่า เก้า ปีแล้วกับความรักอันบริสุทธิ์ ความรักที่แม่คนนี้อยากทำทุกอย่างให้กับลูกคนนี้ในทุกๆวัน มายูหนูเป็นลูกคนเดียว ต้องแข็งแรง เด็ดเดี่ยวนะลูก ขอให้มายูเข้มแข็งในโลกใบนี้ ขอให้มีแต่คนใจดีกับมายู เติบโตเป็นคนดี ไม่ว่าเส้นทางชีวิตหนูจะเป็นอย่างไร ไม่ต้องกังวลนะ หนูจะมีแม่เมย์คนนี้อยู่เคียงข้างในทุกๆก้าวเดินเสมอนะคะ รักมายูสุดหัวใจ มายูเก้าขวบ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างมาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้น้องมายูจำนวนมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีภาพครอบครัวล่าสุดอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกด้วย เป็นโมเมนต์ที่นานๆจะได้เห็น แต่บอกเลยว่าอบอุ่นมากๆเลย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ